สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเดี๋ยวครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.5 นะคะแล้วเราก็จะเรียนในเรื่องของแบบ ในหัวข้อ แบบฝึกหัด 1.6 นะคะก่อนอื่นเรามาดูแบบฝึกหัดที่ 1.5 นะคะเขาบอกว่าจงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย โดยที่เลขชี้กำลังเป็นจำนวนบวกนะคะก็คือให้เลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก ข้อแรกนะคะข้อแรกเราจะ มันก็จะมีทั้งหมดที่เราเรียนผ่านมานะคะมีสมบัติทั้งหมด7สมบัติด้วยกันนะคะมันก็จะรวมกัน บางข้อก็จะมีหลายสมบัตินะคะแต่บางข้อก็อาจจะ มีไม่มากมาดูข้อแรกนะคะข้อแรกเราก็จะใช้สมบัติการ คูณกันถูกต้องไหมคะฐานคูณกันให้นำเลขชี้กำลังเนี่ยกระจายคูณได้ทีละตัวก็คือคูณเข้าทีละตัวนะคะตัวแรกก็จะได้ a ยกกำลังลบ5คูณ b ยกกำลังลบ5คูณกับนะคะเราก็เอา6กระจายเข้าไปเนาะก็จะได้ a ยกกำลัง12นะคะก็คือคูณเข้า คูณกับ b ยกกำลัง18นะคะจากนั้นฐานเหมือนกันคูณกันนะคะก็คือมีฐาน a ฐาน b นะคะ ให้เอาเลขชี้กำลังมา บวกกันเนาะฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะก็จะได้ a ยกกำลังลบ5บวกกับ12ลบ5บวก12ได้ a กำลังอะไรคะ a กำลัง7ถูกต้องไหมแต่ถ้าใครกลัวงงครูเขียนตัวนี้ให้ลบ5บวก12บวก12นะคะคูณกับ b ยกกำลังลบ5บวก18จากนั้นก็เอาเลขชี้กำลังบวกกันa เท่ากับยกกำลัง7 b ยกกำลังอะไรคะ13ก็ตอบนะคะต่อไปข้อที่2ข้อที่2ก็เหมือนกันเรากระจายอันนี้ฐานมันหารกันอยู่ถูกต้องไหมคะข้อนี้ก็จะใช้สมบัติ a ส่วน b ทั้งหมดกำลัง n เท่ากับ a กำลัง n ส่วน b กำลัง n นะคะส่วนข้อนี้เป็น a b ทั้งหมดกำลัง n เท่ากับ a กำลัง n b กำลัง n นะคะ ก็จะได้กระจายเข้าไปนะคะตัวนี้ก็จะเป็น a ยกกำลังลบ8คูณกับ b ยกกำลังลบ16ถูกต้องไหมคะคูณกัน หารด้วย a กำลัง ลบ5 b กำลังลบ3นะคะจากนั้น ฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมา ลบกัน ถูกต้องไหมคะข้อนี้ใช้สมบัติ2ข้อเนาะก็จะได้เป็น a ยกกำลังอะไรคะ ลบ8ลบกับลบ5ถูกต้องไหมคูณ b กำลังลบ16ลบกับลบ3ถูกต้องไหมคะมีค่าเท่ากับ อะไรเอ่ย b กำลัง a ก่อน a กำลังอะไรคะ อันนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ยลบ8บวก5ถูกต้องไหมนี่ก็จะเป็นลบ16บวก3นะคะก็จะได้เป็น a กำลังลบอะไรคะลบ3คูณ b กำลังลบ13ถูกต้องไหมแต่เขาบอกว่าไม่ให้เลขชี้กำลังติดลบถูกต้องไหมคะ หรือ เท่ากับ ตรงนี้นะ1ส่วน a กำลัง3 b กำลัง13ถูกต้องไหมคะตอบ ต่อไปข้อที่3นะคะข้อที่3เหมือนกันค่ะสมบัติข้อนี้เหมือนกันข้อ3ก็จะเอาข้อ1ข้อ2มารวมกัน ถูกต้องไหมคะ เราก็จะได้อะไรคะกระจายเข้าไปก็จะเป็น x ยกกำลังลบ2คูณ y กำลังลบ4หารด้วยอะไรคะ z กำลัง6คูณกับ x กำลัง8 y กำลังลบ4หารด้วย z กำลังอะไรคะ6จากนั้น ก็ฐานเหมือนกันคูณกันเนาะมันคูณกันอยู่ก็เลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะก็จะได้เป็น x ยกกำลังลบ2บวก8ได้6ถูกต้องไหมคะ y ลบ4บวกลบ4เป็นลบ8 z ก็คือ z กำลัง6บวก z กำลัง6ได้ z กำลัง12ถูกต้องไหมคะแต่เขาบอกว่าไม่ให้เลขชี้กำลังมันเป็นยังไง มันติดลบถูกต้องไหมก็จะได้เป็น x กำลัง6คูณกับ y กำลัง8หารด้วย y กำลัง8คูณกับ z กำลังยกกำลัง12ถูกต้องไหมคะ ตอบ ต่อไปข้อที่4ข้อที่4ตัวนี้เราต้องเปลี่ยนถูกต้องไหมคะไม่เปลี่ยนฐานก็หารกันไปเลยเนาะก็จะได้8นะคะ หารด้วย2ถูกต้องไหมเหลือ4อันนี้16หาร24ได้อะไรคะ เอาอะไรหาร เอา 9 ได้ไหม ไม่ได้ เอาอะไรคะ เอา 4 เนาะ เอา 4 หาร 4 4 16 4 6 24 ใช่ไหมคะ จากนั้นเอาอะไรตัด นี่เหลือ 1 เนาะ เอา 2 หาร 2 2 4 2 3 6 ถูกต้องไหมคะ แสดงว่าก้อนแรกของเราเป็น 4 a กำลังลบ 3 b กำลังลบ 1 หารด้วยอะไรคะ a กำลัง 5 b กำลัง 4 คูณกับ 2 a กำลังลบ 2 b กำลังลบ 3 หารด้วย 3 a กำลัง 7 b กำลังลบ 2 เราจะทำข้างล่างก่อนก็ได้ หรือจะทำข้างบนก็ได้ หรือจะทำไปพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ ข้างบน ตัวเลขก็คูณตัวเลข ตัวแปรก็คูณตัวแปรนะคะ จะทำเราทำอะไรก่อนดี เอาทำแต่ละพจน์เนาะ เอาทำแต่ละก้อนนะคะ ก็คือเอาก้อนนี้ก่อนเนาะ ก้อนนี้ก็จะได้เป็น 4 ก็ 4 เหมือนเดิม ถูกต้องไหมคะ 4 เหมือนเดิม a กำลัง 3 ลบ a กำลัง 5 ได้ a กำลังลบ 8 ถูกต้องไหมคะ ได้ a กำลังลบ 8 b กำลังลบ 1 หารด้วย b กำลัง 4 ก็คือเอาไปลบก็ได้ b กำลังลบ 5 คูณกับ 2 ส่วน 3 เหมือนเดิมเนาะ a กำลังอะไรคะ ลบ 2 ลบ 7 เป็นลบ 9 b กำลังลบ 3 บวก 2 ได้ลบ 1 นะคะ จากนั้นฐานเหมือนกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน นี้ก็จะได้ตัวเลขคูณตัวเลขนะคะ ตัวแปรคูณตัวแปรเนาะ ก็จะเป็น 4 คูณ 2 ได้ 8 ส่วน 3 นะคะ a กำลังลบ 8 ลบ 9 ได้ลบอะไรคะ ลบ 17 ลบ 5 ลบ 1 ได้ลบ 6 ถูกต้องไหม แต่เขาบอกว่าเลขชี้กำลังต้องห้ามติดลบ ถูกต้องไหมคะ ก็จะได้เป็น 8 ส่วน 3 a กำลัง 17 b กำลัง 6 นะคะ ก็ตอบตัวนี้ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 ก็เหมือนกันนะคะ เราคูณเข้าไปก่อนเนาะ คูณเข้าไปก็จะได้เป็น a กำลัง 9 b กำลังลบ 6 นะคะ หารด้วย a กำลัง 8 b กำลังลบ 6 ถูกต้องไหม ทั้งหมดหารด้วยอะไรคะ a กำลังลบ 5 b กำลัง 5 หารด้วย a กำลัง 9 b กำลัง 6 คูณเข้าไปเนาะ จากนั้นเราก็ทำอะไรคะ ทำพจน์นี้ก่อน เราทำพจน์ข้างหน้าเนาะ ทำข้างตัวนี้ก่อน แล้วก็ทำตัวนี้ แล้วค่อยเอาทั้งหมดมาหารกันนะคะ ก็จะได้ a กำลัง 9 ลบ a กำลัง 8 ได้ a ถูกต้องไหมคะ b กำลังลบ 6 หาร b กำลังลบ 6 ได้ 1 ได้ 0 ถูกต้องไหม หรือว่ามีค่าเป็น 1 ทั้งหมดหารด้วยอะไรคะ a กำลังลบ 25 หาร a กำลัง 9 ได้ a กำลังลบอะไรคะ 34 b กำลัง 5 ลบ b ลบ b กำลัง 5 ลบด้วย 6 ก็จะได้ b กำลังลบ 1 ถูกต้องไหม จากนั้นทำไมคะ อันนี้มันหารกัน ถูกต้องไหม มันก็คือ ครูเขียนใหม่เนาะ เป็น a หารด้วย a กำลังลบ 34 b กำลังลบ 1 ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราก็เอาเลขชี้กำลังไปลบกัน ก็จะได้เอาขึ้นไปหมดเลยเนาะ ก็จะได้ a กำลัง 1 ลบกับลบ 34 ถูกต้องไหมคะ ครูเอา b ขึ้นไปด้วย เพราะว่าครูไม่อยากให้ b ติดลบ ได้ b กำลัง 1 จากนั้นก็จะได้เป็น a กำลังอะไรคะ a กำลัง 35 ถูกต้องไหม b กำลัง 1 ก็ตอบตัวนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ลบเจอลบเป็นบวกเนาะ ตัวนี้ ลบเจอลบเป็นบวก ก็เลยได้บวก 35 นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ข้อที่ 6 เราก็อะไรคะ ก็กระจายเข้าไปเนาะ กระจายเข้าไป กระจายเข้าไป กระจายเข้าไปทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพราะว่าอันนี้มันยกกำลังใหญ่ทั้งหมดนะคะ นี่นะ ก็จะได้เป็นอะไรคะ ก็จะได้เป็น a กำลัง 6 b กำลังลบ 3 หารด้วย a กำลังลบ 9 b กำลัง 12 ทั้งหมดหารด้วยอะไรคะ a กำลัง 5 b กำลังลบ 5 ทั้งหมดหารด้วย a กำลังลบ 15 b กำลัง 10 ก็ทำเหมือนกันกับเมื่อกี้นะคะ เอาก้อนนี้ก่อน แล้วก็เอาก้อนนี้ แล้วค่อยเอาไปหารกัน ตัวนี้ก็จะได้ a กำลังอะไรคะ 6 ลบลบ 9 ก็กลายเป็น 6 บวก 9 นะคะ กลายเป็น a กำลัง 15 b ลบ 3 ลบ 12 ก็คือลบอะไรคะ ลบ 15 หารด้วย a กำลัง 5 ก็คือ 5 ลบกับลบ 5 ลบ 15 ถูกต้องไหมคะ กลายเป็น a กำลัง 20 ถูกต้องไหม b ลบ 5 ลบ 10 เป็นลบ 15 ถูกต้องไหมคะ จากนั้นทำไงต่อ มันก็คืออะไรเอ่ยเนี่ย มันก็คือ a กำลัง 15 b กำลังลบ 15 หารด้วย a กำลัง 20 คูณกับ b กำลังอะไรคะ ลบ 15 ถูกต้องไหม หรือมีค่าเท่ากับ ก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน a กำลัง 15 ลบ 20 ได้ a กำลังอะไรคะ ลบ 5 ถูกต้องไหม ได้ a กำลังลบ 5 b อะไรคะ ลบ 15 บวก 15 ได้ b กำลัง 0 หรือมีค่าเป็น 1 นั่นเอง แสดงว่าพจน์นี้หรือก้อนนี้ของเราก็จะเหลือแค่ a กำลังอะไรคะ a กำลังลบ 5 หรือมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน a กำลัง 5 ก็ตอบเนาะ เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูจะเอา